ก่อนขึ้นได้น้อยไปเลย
นะ
ไปเลยจ้าออกไปเลยออกไปเลย
ยังไงแม่ช่วย
ช่วงเขาหยุดเพลงนี่แหละ
จ๋า ไม่ต้องเขิน เขิน เขินทำไมล่ะ
FC จันทบุรีนะคะขึ้นมาลัย 40,000มงกุฎ 10,000นะจ๊ะ
คนเยอะแยะโอ้โหแค่นี้ ใส่เลยใส่เลย คนเยอะแยะมันก็ต้องเขินเลย อะไรนะ ใส่ไม่ถูก ใส่ไม่เป็น โอ้โหแล้วเริ่มลนแล้วลนลาน
เกือบไม่ทันมียอดเท่าไหร่
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
7,700 นะคะแก้รอนะคะใครจะมอบแจ้งมานะจ๊ะ
ขอเพลงด้วยเพลงอะไร โปรดพระดีกว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวแล้งวาน วุ่นวายรู้ดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ไม่วันออกหมดนะแม่ ไปแล้วไปแล้วออกแล้ว ขอบคุณนะ มายางคุณ
อะไร มัดหนังยางมาด้วย
ผู้หญิงนะ พอแม่ ขอบคุณครับแม่
ทีมจันทบุรีนะคะ
โอ้ จ๋า
แม่เพ็ญศรีนะคะ
ขอบคุณครับ ของจันทบุรี อะไรนะ ขอบคุณครับไม่จะห้ามบอกชื่อโอ้โหไม่พูดไม่พูด
แม่เขาห้ามบอกชื่อไม่พูด <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
50,000 บาทนะคะชุดนี้นะคะมงกุฎกับมาลัยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ห้ามพูดชื่อนะ ห้ามพูดชื่อใช่ไหมโอเคไม่พูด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  ห้ามพูดชื่อแม่โอเคแต่ลูกเขาถ่ายกันโลกแล้วนะแต่ไม่พูด ห้ามพูดชื่อไม่พูดชื่อหรอกไม่ต้องใครจะพูดอ่ะ โอ้ ไม่ต้องไม่นานใครเขาจะพูดชื่อ
ไม่ตอนไม่นานใครเขาจะพูด
นะ อะไรนะ คนหน้าเดิม คนหน้าเดิมร้องไงนะ ร้องไงร้องไงคนหน้าเดิม
คุณต้องคุณนันใครเขาจะรู้จักไม่มีใครเขารู้จักหรอก
บอกเนื้อด้วย
เขาไม่บอกชื่อหรอกนะ
ติดไว้ก่อนแล้วกันติดไว้ก่อน มาเพลงเร็วสักเพลงนะครับอวยพรวันนี้บอกห้ามเอาเพลงเศร้ามาเลยนะ คิดเพลงไม่ออกแล้วเพลงนี้แหละ
ไม่ได้ไลฟ์
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน
เอาวันนี้มีรวยๆปังๆเฉยเลย
หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงสองมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดี
แล้วใครจะมีรวยๆปังๆให้ไหม
นั้น จากพ่อโส
แบงค์พันต้องเข้าแล้วนะคะ ดูเด็กพี่ลินหนึ่ง ลูกโป่งหนึ่ง ป้าแมวหนึ่งสามแล้วให้ยัง ให้มาแหละออกไปไวจัง วันนี้ปังมากอ่ะ ไปอีกแล้วแบงค์พันนะคะ กลับไปขอให้เฮงๆในน้ำในทอง อ่ะ เอาอะไร เขาเป็นคนจีน ใครเหมา เหมามาอะไรเหมามาอะไร รีบไปเลย ใครเจ็บมัน ไปแล้วแบงค์พันไปอีกแล้ว จ้าแม่สนธยาอีกใบค่ะแม่สนธยาอีกครับ ค่ะอันนี้เหมา